กราบสวัสดีนะครับ ชาวอีสานบ้าเปกันทุกคนเลยนะครับ ก็ตอนนี้คุณกำลังรับชมสันติโนหนึ่งนะครับ โอเคมื้อนี้กาบ่มีอย่างมากนะครับมื้อนี้ผมสีมาตามล่าฟิวเจอร์คือเก่านะครับกันเนื่องจากเมื่อวานนะครับ ผมได้ซุ่มไปหาลอยทองนะครับกระจัดว่าโคตรคุ้มเลยนะครับกะมื้อนี้นะครับ ผมอยากได้ฮาแลนด์นะครับ เพราะว่าผมยังบ่มีนะครับ แล้วก็อยากได้อหย่างกับบอกเมสซี่แหมทุกคนกะบ่ฮู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค งั้นเขาก็มาเปิดแพ็คเล่นๆไปก่อนนะครับ ทุกคน เปิดเล่นๆไปก่อนนะครับ เปิดแก้เกลือนะครับ ทุกคนราคาทุกคนสามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าได้ตัวอีหยังกันแน่นะครับ ทุกคนราคาเบิร์ดทองไปกี่ทองนะ ก็นั่นแหละนะครับ โอเคมื้อนี้ผมตั้งเป้านะครับ ผมอยากได้ฮาแลนด์นะครับตัวเดียวเท่านั้นเลยนะครับ เออ คันได้ฮาแลนด์ปุ๊บอีกสองร้อยทองนี่กาแบบซ้ำก็ได้บ่ซ้ำก็ได้นะครับ โอเค ไปครับทุกคน อยากได้ฮาแลนด์นะเออโอ้โห อยากได้ฮาแลนด์จริงๆนะขอแน่ถอตัวเดียวนึง อ่าไปครับทุกคนผมกาสิขอใส่สูตรนิดหน่อยนะครับกาสูตรบ่มีอีหลีนะครับกากดมั่วๆนั่นแหละทุกคน กาบ่ฮู้ว่ามันสิแตกบ่แตกเด้ อ่ะโอเคนะครับกาหวังว่าสิได้นะครับโอเค จังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยฝรั่งเศสเอ็มปาแป๊บ เอา อุ้ยเบอร์สามสิบโอ้โห โอ้โหเมสซี่ โอเคเมสซี่ปารีสผมยังบ่มีนะครับโอ้โหคิดว่าเอ็มปัปแป๊บอ่ะ ตอนแรกผมงงนะครับว่าเฮ้ยเท้าซ้ายมันไข่วะ ปารีสอ่ะโอ้โห สุดท้ายก็เมสซี่นะโอเคกับว่าเป็นอย่างนะครับกะจัดว่าได้อยู่เด้อกะเมสซี่เนี่ยผมอยากได้มานานแล้วนะครับเป็นปีของปารีสนะทุกคน กะนั่นแหละนะครับผมมีไอคอนแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าผมอยากได้ของปารีสนะครับทุกคนกะนั่นแหละเออ แต่ว่าที่อยากได้ที่สุดก็คือฮาแลนด์นะครับทุกคนไป ขอแน่ถอ ฮาแลนด์ตัวเดียวนึงไหม อ่ะยังไงครับเฮ้ยบ่มีธงมาลุ้นนะครับ เฮ้ยเท้าซ้ายเท้าซ้าย เอ้ยเอ้ยสกสกแบบนี้โอ้โห มาแล้วโอ้โหเออร์ลิงเบลฮาแลนด์โอ้โหมาจนได้เฮ้ยรู้สึกว่าแพ็คนี่ผมโคตรคุ้มเลยนะครับทุกคน กะผมได้ทั้งเปดี้อันซูฟาตีแหมทุกคนแล้วกับบักโดแหมฮาแลนด์มาได้แพ็คนี้อีกแล้วกับเมสซี่อีกแหม เฮ้ย นักเตะหนึ่งร้อยผมได้เกือบเบิร์ดเลยนะครับทุกคนกะขาดแต่เอ็มบัปเป้นะครับทุกคน โอ้โห เออไปครับกาผมได้อาโนผมได้แพ็คที่แล้วไหม โอ้โหมือทองจัดว่ะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดรอบนี้นะครับเดี๋ยวผมสิไปจัดทีมนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เอา จังหวะนี้เอาเฮ้ยอย่านะอย่านะฮาแลนด์จาบานะเว้ย เอ้ยอย่า เออ โอ้โหสีบ้าอย่างสองเทียเนี่ยโอ้ โอ้ โอเคแต่ว่ากับว่าเป็นอย่างนะครับกะจัดว่าคุ้มอยู่นะครับกะแค่สามร้อยทองนึงโอ้โหแมง จัดว่าได้อยู่นะครับเดี๋ยวผมสิไปเล่น match day อีกเด้อสองร้อยทองแหม โอเคกะตอนนี้นะครับผมสิอัพนะครับให้มันเต็มนะครับโอเคมาเบิ่งนะครับว่ามันสิเต็มหนึ่งร้อยแท้บอทุกคน อ่าไปครับ กาทุกคนนะครับกับวันที่สามนะครับผมได้จับทหารแล้วนะครับทุกคนกะบ่ฮู้ว่าผมสิติดทหารหรือเปล่านะครับทุกคนกะอยากให้ทุกคนร่วมเชียร์ผมนะครับวันที่สามนะครับ กะนั่นแหละนะครับผมสิมาลงคลิปให้เบิ่งนะครับกะมาลุ้นกันนะครับว่าผมสิติดบ่ติดนะครับกะเบิ่งกันในคลิปนะครับกะนั่นแหละผมสิมาเปิดแพ็คทหารนะครับ แพ็คทหารเนี่ยก็มีแค่สองใบนะครับใบแดงกับใบดำนะกับบ่ฮู้นะครับว่าผมสิได้ใบแดงหรือเปล่านะแต่ว่ากับบ่อยากได้นะแพ็คทหารนี่ไหม กะอดใจอีกนะครับกะ ผมจะกลับบ้านมื้อนี้นะครับทุกคนกะอาจจะได้ลงคลิป หน่อยลงนะครับทุกคนประมาณนั่นแหละนะครับ กะเตรียมพร้อมครับเป็นซุ่มแพ็คทหารเด้อ อ่ะโอเค เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับราคาใครอยากได้ ไอ ดี นะครับก็ทักเข้าไปในเพจพี่ได้เลยนะครับก็มีขายเยอะมากหลักร้อยจนหลักพันนะเออ อยากได้ราคาใดก็ไปเบิ่งในเพจกันเด้อ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมสิไปจัดทีมหลักกันนะครับโอเคขออัพอีกจักหน่อยนะครับเดี๋ยวมันสิเต็มแล้ว อ่ะโอเคนะครับงั้นก็ไปเบิ่งกันเลยนะครับ ครับตอนนี้เขาก็ได้จัดทีมเรียบร้อยแล้วนะครับกับผมได้จัดทีมหนึ่งร้อยพอดีเลยนะครับกับมีหลายตัวเด้อกาที่หลักๆนะครับผมได้อาอาโนนะครับ อาโนตัวนี้อยากได้มานานแล้วแล้วก็ฮาแลนด์นะทุกคน หนึ่งร้อยนะครับฮาแลนด์หนึ่งร้อยนะสเต็ปก็เอาเรื่องอยู่นะครับอืมกะผมมามีฮาแลนด์นะครับทุกคนกะอยากได้แห้งครับก็ได้สมใจนั่นแหละ แล้วก็โดนะครับโดก็อยากได้แห้งนะครับกลับมาได้แพ็คนี่โอ้โห แพ็คที่แล้วเขาบ่ได้เด้ <laughs> โอ้โหโอเคครับโดหนึ่งร้อยกับเมสซี่นะครับโอ้โห เนี่ยสามโตแล้วเด้อ แล้วก็ผมได้เปดี้นะครับแล้วก็อันซูฟาตีนะครับก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมได้หกโตนะครับทุกคน แล้วก็ได้ฮาแลนด์ซ้ำโตหนึ่งนะครับก็รวมเป็นเจ็ดละกันนะครับแต่ว่ามันซ้ำอ่ะเออ โอ้โหมันซ้ำอ่ะทุกคน โอเคนี่ครับเปดี้นะครับ กระจัดว่าโหดนะครับทุกคนหัวมันบ่ตกนะครับทุกคนกะแบบมันอืดเกินตัวนี้ไหม อันซูฟาตีนะครับอ่า โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ สเต็ปของอันซูฟาตีนะ กะบ่น่าได้ใส่นะครับ เพราะว่ากองหน้าผมหลายเด้อกับบ่ฮู้ว่าสิใส่ตัวใดกันแน่นะครับ หลักๆก็ได้ใส่แน่นอนนะครับกับเออร์ลิงบาวฮาแลนด์กับโดเด้อทุกคน เมสซี่ก็อาจได้ใส่อยู่โอเค แล้วก็จากนอกจากนั้นนะครับ ผมก็ได้เลวานนะครับ ทุกคนเลวานเก้าเก้าสิบเก้าโอ้โห แล้วก็เออร์ลิงบาวฮาแลนด์นี่แหละ โอเคนั่นกาคลิปนี้บ่มีอย่างมากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่นะเด้อแล้วก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าวันที่สามผมสิติดทหารบ่กันนั่นแหละ ผมสิจกแพ็คทหารนะครับ ทุกคนก็อยากให้ทุกคนซอยติดตามนะครับ กับวันที่สามนะครับ ผมสิลงคลิปเด้อคันติดบ่ติดก็อยู่ในคลิปนั่นเลยละกันนะครับ ทุกคนงั้นกาคลิปนี้บ่มีอย่างมากนะครับ โอเคงั้นก็เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับ โอเคบ๊ายบาย ถ้าใครคิดว่าผมคุ้มก็ เม่นมาได้นะครับ ผมว่าผมโคตรคุ้มเลยเด้อโอเคงั้นกะไปแล้วบ๊ายบาย